โอ้ หิวข้าวจังเลย วันนี้คุณหมอ คุณหมอไปผ่าตัดคนไข้มา หิวข้าว ลูกผัวก็ไม่อยู่บ้าน ไม่มีใครทำกับข้าวให้กินเลย ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร มองหาอะไรก็ไม่มี หิวข้าว แต่ไม่มีอะไรกิน คุณหมอจะกินข้าวกับอะไรวันนี้ นึกก่อน นี่ไง เออ ขนม นี่เป็นขนมอะไรเนี่ย ขนมทุเรียนเหรอ หิวข้าวจะให้คุณหมอกินขนมทุเรียน โอ้ย กินไม่เป็น เอาไปไกลๆ หิวข้าว หิวข้าว กินอะไรดี โอ้นึกออกแล้วนี่ แกงไตปลาวาสนาดี ถ้าไม่มีอะไรติดบ้าน ขี้เกียจทำกับข้าว มาจากทำงานเหนื่อยๆ กินแกงไตปลาวาสนาดี จะกินแบบอุ่นก็ได้ จะกินแบบร้อนก็ได้นะคะ จะกินแบบไหนก็ได้แกะซองกินได้เลย หรือจะกินแบบร้อนก็ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเหมือนที่เราต้มไม่ม่านะคะ ต้มแล้วก็เอามาใส่ใส่ทั้งซองเลยนะคะห้านาทีได้กินเลยค่ะ หรือจะเอาไปใส่ตู้ไมโครเวฟได้กินเลยค่ะหนึ่งนาทีหรือจะเอาแกะกล่อง แกะแล้วก็เอาใส่ อุ่นในเตาแก๊สได้กินเลยค่ะห้านาทีจะเอาไปอุ่นแล้วนะคะ คุณหมอมาแล้วค่ะโบ้เลยสแมนแตนเลย อันนี้คือต้มยำในหม้อเทเลยนะคะ เทเลยเทเลยเทยังไงล่ะ เทจวกเลย มองเห็นไหมคะ ต้มยำไข่ปลา โบ้ไข่ปลามาเฟีย อันที่สอง แกงไตปลาวาสนาดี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 โบย ตามด้วย หอมไม่ใช่หอม อะไรนะเขาเรียกอะไรผักชีผักชีโรยหน้านะคะโบยบาทที่นี่หิมา ต้มยำไข่ปลาผู้น่ะเห็นบอกไข่ปลาต้มยำไข่ปลาคักๆนี่อันนี้ก็เป็นแกงไตปลาวาสนาดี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 คนไหนอยากกินแกงไตปลาวาสนาดีแอดไปหาคุณวาสนาดีแกงไตปลาอร่อยจังหู้ได้เลยนะครับท่าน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 ถ้าคนไหนอยากกินต้มยำไข่ปลาแอดมาหายายชมพูภูภูภูโบ๊ทเลยจะไม่จันเลยกินกับข้าวสวยจะได้สวยๆนะคะ ปูหนีบอีปี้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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้เจ็บหลายปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้เจ็บหลายปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้เจ็บหลายโบ๊ทเลยจะไม่จัน กินข้าวกัน ไม่ได้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบเลยสมัยจันทร์ไม่ชัวร์จะได้กินอย่าลีลากินเลยบ่เลยสมัยจันทร์นี่พุ่นนะมองเห็นชัดบ่ มองเห็นบ่มองเห็นบ่ มันเลิศแกงไตปลาวาสนาดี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 อร่อยจังฮู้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 ปูลืมลืมลืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปูนี่อีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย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 ออกมา ไปเอาฉันนะแล้วเสร็จมันตายเลย